รถพนักงานทำโฆษณาพนักงานการขายแบบ
คือเยอะมากกว่าที่จะออกมาเป็นซิงเกิลสักซิงเกิลหนึ่ง
เยอะมาก ใช่ฮะ
อัลบั้มอัลบั้มหนึ่ง
เอาพูดง่ายว่าถ้าสมมุติว่ายอดขายของผมอัลไซเมอร์เนี่ย ขายได้ ห้าพัน แผ่น
ครับ
พูดตรงเอาพูดกันง่ายๆว่า ผมพวกผมและทีมงานเบื้องหลังนี้คือไม่มีทุนพอที่จะทำ อัลบั้มต่อไป
อืม
หรือและยิ่งโอกาสน้องที่กำลังฝันว่าอยากทำ demo ต่อ ผมบอกเลยว่าศูนย์ครับ
ใช่
เพราะเขาและค่ายเพลงจะเอาเงินที่ไหนมาให้น้อง
อืมใช่ใช่ครับพี่ครับ
เนี่ย นั่นแหละครับนี่คือความจริงครับ
ความจริงที่ที่ที่เห็นที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
เอาแบบไม่ ไม่เฟกเลยทุกค่ายเลยดีกว่าครับ
ปัญหาปัญหา ปัญหาตอนนี้ก็เกิดเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นค่ายผมต่อให้เป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่อินดี้แค่ไหนก็ทุกค่ายเจอปัญหานี้ถ้าน้องอยากมีความฝันและอยากให้ฝันของน้องเป็นจริง
โหลดของจริง
ต้องเริ่มจากตัวน้องก่อน
ใช่ใช่
ครับผม
พี่ครับแล้วก็ระยะเวลาเลยตั้งแต่พี่แบบครั้งแรกเลยเราส่ง demo ไปให้เทปต่างๆเราเกิดความท้อไหมพี่
อ๋อมีบ้างแต่ก็ไม่ถอยครับ ก็คือ จากเพลงแรกที่เราแต่งเมื่อที่บอกว่าไม่ตั้งใจเหงาเพลงแรกส่งไปก็ไม่ผ่านแล้วก็คิดใหม่
ต้องบอกใคร เหมือนตั้งใจหาใครสักคนสุดท้ายต้องทนความเหงา
จากสิบเพลงคัดมาเป็นอัลบั้มเนี่ยยังมีเบื้องหลังที่ผมแต่งทิ้ง
ยังมีเยอะ
สี่สิบห้าสิบเพลง
อืม
พูดได้เลย
ซึ่งอัลบั้มหน้าเราอาจจะได้ฟังก็ได้สำหรับ สี่สิบห้าสิบ
ใช่
เพลงนั้นที่เอามา
คือแล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่าอ้าวพี่พี่ก็หน้าใหม่ทำไมพี่ได้ออกเทปล่ะ
อืม
แต่ผมบอกก่อนว่าพวกผมก็เป็นอินดี้มาก่อนที่เราต้องทำเองขายเองมันลำบากคือผมไม่อยากให้น้องๆ
อืม
ต้องมาลำบากถึงแบบเราไง
อืมอืมมันก็อาจจะเป็นแนวทางในทางหนึ่งที่น้องๆสามารถเดินตามพี่ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ไหม ใช่ คือน้องอยากพูดง่ายว่าถ้าน้องๆเริ่มจากเสพของแท้ หนทางน้องมันอาจจะไม่ลำบากขนาดพวกเรา
อืมแล้วตั้งแต่เป็นอินดี้เลยแรกๆเลยตั้งแต่พี่ส่ง demo จนถึงทุกวันนี้ที่พี่ได้ออกอัลบั้มเนี่ย ประมาณกี่ปีแล้วพี่
สี่หกเจ็ดเอาไม่เด็กเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
โหระยะเวลาเจ็ดปีนี่มันนานมากในการต่อสู้เพื่อที่จะ มีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะ
ใช่ฮะ ฉะนั้นผมบอกว่าเงินประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซีดีหนึ่งแผ่น กับเจ็ดปีที่ผมแลกมาเนี่ยผมถามว่าผมขอเยอะไหม
อืม
ใช่ไหมพวกเราขอเยอะไหม
แต่ถ้าตอนนี้น้องๆเขาอยากพอฟังแล้วเขาอยากจะดาวน์โหลดเพลงของพี่ไปทดลองฟังก่อนเนี่ย
อ่าได้ก็คือตอนนี้มี call center นะครับ
ครับ
ชีวิตที่เหลือก็คือมี call center ดี แท็ก กับ เอ เอส ครับผม
อือฮึ
ก็อย่างที่พี่บอกอ่ะคือบางทีน้องอาจจะไม่ได้ชอบทั้งอัลบั้ม
ครับ
ผมชอบพี่แค่เพลงเดียวอ่าน้องก็รอโหลดเพลงดาวน์โหลดเพลงเดียวก็ได้ครับใช่ปะเราก็ถือว่าให้เกียรติกันแล้วยี่สิบบาท
ดาวน์โหลดได้ อืมอืมก็ดาวน์โหลดจาก call center จากทุก
ใช่
ทั้ง ดี แท็ก แล้วก็
เอ เอส
เอ เอส ใช่ไหมครับโอ้โหก็สามารถดาวน์โหลด
ครับผม
บี บี Record ได้ ทุกคนในคลื่นได้เช่นเดียวกันในในในค่ายได้เช่นเดียวกัน
ในค่าย ครับผม
โอ้โหถือว่าสุดยอดมาก
แค่บอกชื่อเพลงแล้วก็บอกชื่อศิลปินเท่านั้นเอง
อืมของเรามีอะไรบ้างนะที่เราเล่นไปสักครู่นี้
ชีวิตที่เหลือ
ชีวิตที่เหลือ
ชีวิตที่เหลือกับ
สองพันสิบสอง หากสิ้นโลก
สอง สองพันสิบสองและ ในไม่ช้านี้เราจะมีผลงานอะไรออกมาครับพี่
อ่าซิงเกิลที่สามนะครับที่อ่าก่อนอ่าพอสองพันสิบสองเสร็จเราจะวางอัลบั้มเต็มก่อน
ครับ
แต่ซิงเกิลที่โปรโมทเป็นอัลบั้มที่อ่าเป็นเพลงที่สามชื่อเพลงว่าได้ทุกคน
อืม
นะ
แรงบันดาลใจมาจากไหนพี่ได้ทุกคน
อ๋อแรงแรงบันดาลใจของผมเองที่เขียนเพลงนี้คือเริ่มเริ่มมาจากความสงสารของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
คือเขาเขาโดนผู้ชายแบบว่า ชอบนอกใจโดนแฟนเองนอกใจอ่ะ
ครับครับ
แบบชอบแอบไปมีกิ๊กคนนู้นคนนี้
อ
จืนวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ทนไม่ได้
ม อืม
ทนไม่ได้ว่าอ่าในเมื่อคุณนอกใจมากฉันก็ขอเอามาแล้วกัน
อืม
ฉะนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการนอกใจแฟนนะครับมัน
นั่น
มันไม่ได้จบแค่ว่าคุณกับเขาทะเลาะกันหรือว่าคุณกับเขาเลิกกันแต่คุณอาจกำลังสร้างบุคลากรที่เป็นเหมือนคุณอยู่ก็ได้
อืม
ครับ
สังเกต
พิธีกรสะดุ้งครับ
พี่ <laughs> พี่จอสะดุ้ง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนกระทบยังไงไม่รู้
คือ
มันมันโดน
บางทีเราเรามีกิ๊กไงเรามีกิ๊กเผอิญถ้าแฟนคือถ้าผู้หญิงอาจจะ
<laughs> เฮ้ยผมไม่มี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 
อะไรครับ ผู้หญิงอาจถ้าฉันทำบ้างนี่คุณอย่ามาว่า
นะ
อ่า
แหมคุณก็ไม่ได้ใช่ย่อยมั้งพี่ไก่
แน่นอนครับ รอเล่นคือเราเราเรามีรัก
<laughs> เอาชีวิตตัวเองมาทำเปล่า
ไม่คือนี่เป็นชีวิตคนอื่นคือก็อย่างบอก
ชีวิตพี่จอร์ด
ชีวิตของเพื่อน ชีวิตของเพื่อนของเพื่อนผมเอง
<laughs> ทีนี้ทางนี้นะทางนี้นะ
ค่อยๆโยนออก
คือเราก็อย่างที่บอกเห็นแล้วสงสารแล้วก็เลยเออบางทีเอามาเนื้อเนื้อเพลงแล้วมาเอาเนื้อเรื่อง
<laughs> อ
ของเขามาเขียนื
มสำหรับในทุกๆศิลปินที่เราสัมภาษณ์เราจะสัมภาษณ์ด้วยว่าแต่ละคนมีไอดอลเป็นใคร อย่างอย่างพี่ไก่ครับมีไอดอลเป็นใครที่เราโอ้โห
เอ่อถ้าเริ่มเริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะไอดอลถ้าเป็นศิลปินไทยผมชอบพี่พนมนพพรชำนิเอ้ยไม่ใช่
นี่ <laughs> นพพรชำนิ
เออ เออขอโทษ
พี่นพ
นพพรชำนิ
มัน อันนั้นมันจาพนมแล้วพี่
เออเออพวกพี่
คำพูดง่ายๆอยากกระซิบเธอใกล้ๆบอกความหมายในหัวใจของฉัน ลึกๆ
แต่ถ้าเป็นต่างประเทศผมชอบไมเคิลแจ็คสัน
อืม อืม
ไมเคิลแจ็คสันที่ที่เดสมอลเล่ไปแล้ว
จริงหรือเปล่าไม่รู้
ชอบครับเพราะว่า คือ ไมเคิลแจ็คสันโอเคเขาไม่ใช่ศิลปินร็อก
ครับ
แต่เพลงของเขาเนี่ยเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินได้ทั่วโลก
ซึ่งก็มีไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเป็นไอดอลเยอะแยะมากแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตในการที่จะเป็นทำเพลงหรือว่าเป็นนักดนตรีต่อไปได้ใช่ไหม
ทำเพลง นักดนตรี ใช่ครับเพราะ
นักเต้นนักเต้นก็
นักเต้นด้วยซ้ำ
อืม
คือผมฟังสมัยก่อนชื่อเพลง
แน่นอนแน่นอนพี่พี่พี่ไก่ชอบไมเคิลแจ็คสันพี่ไก่ต้องเต้นเป็นแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะ
Black or White อ่ะ อย่าให้เต้นเลยฮะอายเขา
<laughs> จะอ้าวเลยนี่
เอา step มือ step มือนะ
เขาแต่มือฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
ไม่ใช่นี่
อะไรนะ
นี่นี่
ไมเคิลแจ็คสัน
อ๋อ
step มือ
ก็คือคือเพลงแรกที่ผมอยากตีกลองเนี่ยถ้าเป็นเพลงต่างประเทศ
ครับ
ตอนนั้นผมดู Music มา Black or White
อืมอืม
ของมันเออเพลงจังหวะมันดีนะอยากตีได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพลงไทยก็
ครับ
เพลงแรกที่ผมตีได้คือเพลงก่อนของพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
พี่ป๊อตมาแล้วด็อก
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของอา
ครับผม
อืมอันนี้เขาอมตะมากเลยนะ
มาตาครับก็ไปทำพี่จอร์จมากเลยแต่ว่าไอดอล
อ่าพี่จอร์จพี่จอร์จพี่จอร์จชอบชอบใครเป็นไอดอล
โยนโยนมาเชีย
เริ่มเริ่มพี่ไก่เริ่มจะเริ่มจะไม่มีไอดอลในตัวเองแล้ว
ถ้าอย่างผมถ้าเป็นศิลปินเบอร์แรกในประเทศไทยก็จะเป็น Silly Fools
พี่โต
ใช่ตอนตอนตอนอยู่ระหว่างกับพี่โตครับ
อืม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  ครับครับ
ก็จะเป็นแนวนั้นแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็ จะออกแนว อย่าเรียกว่าไอดอลเลยเรียกว่าเป็นชอบเป็น แนวดีกว่าแนวเป็นแนว
อืม
พวกแนว ร็อก ballad ร็อกอะไรแบบนี้ครับ
แล้วอย่างพี่โต อย่างเขาเนี่ยร้องเพลงเขาเสียงเขา อลังการมากเราเอาเสียงหรือว่าการร้องเพลงอะไรของพี่โตมา adapt ใช้ในของตัวเองไหมครับพี่จอร์จ
จริงๆแล้ว ในการ adapt ใช้ผมส่วนตัวผมเอามาจากศิลปินหลายๆหลายๆคนเลย
ครับ
ครับ มันจะมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันผมก็พยายามดึงเทคนิคเขามาใช้
อืมแล้วก็มาใช้เป็นของตัวเองใช่ไหมครับโอ้โหแล้วพี่เออะไรครับพี่เอชอบใครเป็นไอดอล
ใช่
ก็ถ้าศิลปินไทยนะครับผมก็วง Smile Buffalo นะครับผม
อืมทำไมพี่ต้องหันหน้าไปทางพี่ป๊อปอะครับเรื่องของ Smile Buffalo
ผมผมผมเคยอยู่ครับเคยอยู่ครับ
ยัง <laughs> อ่าใช่ที่พี่ป๊อปเคย back ให้ด้วยอ่ะ
อ๋อเป็น backup ด้วย อืม
ก็คือเอ่อที่ชอบตรงนั้นเพราะว่าเพลงในยุคนั้นคือค่อนข้างที่เขาทำออกมาค่อนข้างที่จะ modern มันมันฟังแล้วมันทันสมัยอยู่นะตอนนี้กลับไปฟังก็ยัง
ครับ
ทันสมัยอยู่ด้วยทั้ง sound แล้วก็เสียงร้อง ของพี่ดิดด้วยครับผม
อื
ถ้าประเทศไทยก็เอ้ยถ้าวงต่างประเทศก็
ม ต่างประเทศ
Dream Theater ที่เพิ่งแสดงคอนเสิร์ตไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
โหยวงนี้มีหลากหลายทีมหลากหลายวงมากที่มี ไอดอลนะ
ครับผม
สำหรับวงนี้นะ สำหรับพี่ป๊อปครับสำหรับพี่ป๊อปครับ
อ่าครับพี่ป๊อปครับ
ผมไอดอล
<laughs> อย่าบอกว่าจ้าคันหูนะฮะ
เมื่อเมื่ออ๋ออ๋ออันนั้นอันอันอันนั้นไม่ได้ครับอย่าไปพูดถึงครับ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ดีไม่ดีครับ คือของของผมถ้าเป็นศิลปินไทยก็จะเป็นพี่โป้โยคีเพย์บอย
อืม
นะฮะศิษย์เก่ามรังสิต
อืมชอบเลยชอบเพราะว่าอะไรครับพี่เขามีหนวด
อืม ชอบ ด้วยครับแล้วก็ไม่ใช่ <laughs> คือแบบ
<laughs>
เวลาเขาเขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความคิดที่แบบเป็นความรักที่แบบเป็นมุมมองที่แปลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบเกี่ยวกับดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อืม
ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็น Limp Bizkit ครับ
ครับอืมโอ้โหชอบมาก
คือแบบ เอาไว้ระบายระบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับรุนแรง
อืม <laughs>
รุนแรง
ใช่
และอย่างและอย่างล็อก ชื่อคำว่าล็อกเนี่ยทุกคนนี่ก็ รักมาตั้งแต่ต้น ด้วยด้วยใช่ไหมพี่ไก่ฮะ
คือร้องในสายนี้เพราะว่าร้องในพวกเราสี่คนอยู่ในสาย
อืมเดี๋ยวให้พี่ไก่พูดแทนดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยทางผู้ชมรายการเนี่ย
ครับผม
คนที่จะสนใจในเรื่องของดนตรีเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ฝากผลงานสำหรับ Alzheimer ด้วยครับ
ก็น้องๆเออใช้ว่าเพื่อนๆดีกว่าเพื่อนๆที่
เพื่อนๆ
อ่าเพื่อนๆนะ
โอเคครับ
พี่ไก่
รุ่นเดียวกันเนี่ยรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันโอเค
พี่ไก่พี่ไก่แก่กว่าผมหกปี แต่พี่ป๊อปแก่กว่าพี่ไก่อีกหกปีนะครับ
โอ้โห
บวกลบคูณหาร
เพื่อนๆหรือน้องๆที่กำลังดูชมเทปนี้แล้วอยากจะ กำลังทำดนตรีเหมือนเราอยากเล่นดนตรีเหมือนเราก่อนอื่นผมแนะนำว่าเรียนก่อนเรียนในที่นี้ เรียนดนตรีนะครับ เราผมพวกผมอยากให้น้องๆเล่นดนตรีให้อย่างถูกต้อง
ครับ
คือเด็กสมัยนี้ผมบอกตรงว่า หาคนเล่นดนตรีที่ถูกต้องแบบ ถูกต้องตามมาตรฐานสากลโลกเนี่ยน้อย แต่เล่นเป็นอะเยอะ
ครับ
ฉะนั้นผมอยากให้ถ้าน้องที่ฐานะทางบ้านหรือว่ามีโอกาสอยากให้ไปเรียน เพื่อ การการเล่นดนตรีของน้องจะได้มาตรฐานซึ่งสมัยนี้ยิ่งน้องมีมีความใฝ่ฝันว่าอยากทำอัลบั้มเนี่ย คือฝีมือน้องต้องมี มีมาก่อนเลยอ่ะ
ครับ
คือจะสมัยนี้มันจะมาดีแค่หน้าตาร้องดีเล่นดีอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะคือต้องมีวิชา
อืมอืม
ถูกมาตรฐานเพราะสมัยนี้นักดนตรีมันเยอะมาก
ครับ
ฉะนั้นเรียนก่อนฝากด้วยนะครับติดตามความเคลื่อนไหวพวกเรานะครับง่ายๆเอาง่ายๆสุดก่อน YouTube พิมพ์ชีวิตที่เหลือวงเล็บอ่าเว้นวรรคอัลไซเมอร์ก็เจอ เอ็ม วี พวกเราและใน เอ็ม วี พวกเราจะมีลิงก์ facebook dot com slash the alzheimer band แล้วก็ facebook dot com bb record ไทยนะครับแล้วก็ w w w bb record dot co dot th นะครับติดตามพวกพวกผมได้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างครับผม
สามารถโทรไปทวงหนี้ได้นะครับใน Facebook ได้นะฮะ
ได้ครับผม
<laughs> นี่ครับคืออีกหนึ่งวงครับผมที่เรียกตัวเองว่า Alzheimer ครับในแนวดนตรีใหม่ๆ melodic
Melodic Rock ครับผม
melodic rock นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้จากในเรื่องของความรู้นะครับแล้วก็สิ่งดีๆนะฮะที่นำไปพัฒนาและนำกลับไปใช้นะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมสำหรับเพลงดัง เอ็ม วี โดนจะเป็นเพลงไหนนั้นนะครับต้องคอยติดตามครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ